ข้างขวาเออ เอออัดเลยนะ เออรู้แล้วไอ้เฮียโปไอ้เฮียเนี่ยสสามดอกสองจุด
Okay, let's go.
ชื่ออะไรนะดูให้หน่อยดูกูพับจออยู่ ไหนไหนเดี๋ยวแบบ ไก่ฮันนี่ไก่ฮันนี่ ไม่รู้ โอ้ยเนี่ย
เนี้ยโปรจะฆ่ามัน
ปิดเนี่ยปิดยังล็อกหัวอยู่ นี่อ่ะล็อกหัว
นี่ครับลั่นหัวครับ
เออเออ
สามดอกอย่างโปเฮียขี้มาจัด เนี่ยระเบิดเนี่ย
นี่ระเบิดเอาดี
เนี่ยเนี่ย
เอาดีเอาเนี่ยหลักฐานเต็มเลยเอา
ตอนนี้ไก่กำลังวิ่งหนีระเบิดนะครับ
นี่อ่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ยี่นะทำไมมึงไม่ยิงมันวะ
เลิกอัดเถอะนะแค่นี้เขาก็รู้แล้ว
ไอ้นัทมันโง่ไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
กูวิ่งเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีระเบิด นี่ไงครับ เออเออไอ้โง่โง่โง่
ระเบิดตัวเอง โอ้ยสิบเก้า โง่ไหม
โดนระเบิดตัวเองกับตาย
โง่ไหม
โง่ดิ
โคตรโง่
โคตรของโคตรโง่อะ
โง่อยู่ที่หนึ่งไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน
เอ อ
Bomb has been planted.
นี่ไงนี่ไง เออ
เออ
น้ำมึงว่ามึงจะรอดจากไอ้เหี้ยนี่ไหม
ไม่รอดดูทรงไม่รอด
ดูหน้าวิ่งมามันก็แตก ไอ้น้ำมึงอยู่เฉยๆดิมึงอยู่แบบเดินเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็ยิงหัวมึงแตก มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ปาไปก็แค่นั้นไอ้เหี้ยจะสู้แล้ว
เบิร์ดเบิร์ด
พี่สู้
ไอ้หน้าโง่
ย่าโง่นี่
ไอ้โป๋โง่โง่
Bomb defused. Win.
ปัง
สามดอกยังโปรไอ้